สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาท่านไปดูว่าหมู่บ้านของหนูได้มีการดำเนินชีวิตโดยการสอดแทรกศาสตร์ของพระราชาเข้ากับวิถีชีวิตของตนเองอย่างไร ตามมาเลยค่ะ บ้านโคกสง่าเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ที่มีวิถีชีวิตโดยการใช้ศาสตร์ของพระราชาในการดำเนินชีวิตอย่างกลมกลืน คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา โดยต้องเข้าใจเข้าถึงพัฒนาคนสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ หมู่บ้านโคกสง่ามีความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ โดยมีวัฒนาการจากชุมชนขนาดเล็ก ในอดีตชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนา เมื่อว่างเว้นจากฤดูการทำนาก็หารายได้เสริม ด้วยการประกอบอาชีพขายยาสมุนไพรที่ได้จากพื้นป่าใกล้หมู่บ้าน นำออกไปเร่ขายยังหมู่บ้านใกล้เคียง เฮ็ดนาปีนี้ได้ผลผลิตเป็นจั่งใดบ้างคะคุณตา
ผลผลิตก็อยากตกต่ำจักหน่อยอยู่บ่ได้100%ดอกเพราะว่ามันฝนทิ้งช่วง ตุลามันทำให้เขาตายแล้ง
หมดฤดูการทำนาคุณตาทำอาชีพอิหยัง
แต่แถวหน้าก็ หาเก็บของป่าบ่ไปซั่นล่ะ ตามวิถีชีวิต เก็บของป่าของหยังมาขายปลูกผักปลูก นั่นขายไปซั่นล่ะ
เนื่องจากหมู่บ้านโคกสง่าตั้งอยู่ใกล้ป่าธรรมชาติขนาดใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์และความชื้นที่พอเหมาะสมกับการอาศัยของงูทุกชนิด และมีชาวบ้านหลายคนที่มีความชำนาญด้านการจับงู จึงได้นำงูที่จับได้เมื่อครั้งเข้าไปเก็บยาสมุนไพรในป่า ออกไปแสดงโชว์พร้อมๆกับนำยาสมุนไพรออกขาย ครั้งแรกนั้นเป็นการแสดงโชว์งู การจับงูธรรมดา ต่อมาหมอยาสมุนไพรที่มีความชำนาญในการจับงู จึงได้ประยุกต์ศิลปะการแสดงงู ให้มีความหลากหลายน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับนี่คือหมู่บ้านงูจงอางของผมนะครับ มื้อนี้ผมสิมาแนะนำงูชนิดต่างๆสายพันธุ์ต่างๆนะครับไปเบิ่งกันเลยครับ
นี่คอกงูหยัง
ครับนี่ก็คืองูจงอางไฟนะครับ เป็นเพศผู้อายุประมาณ 17 ปีครับ อาหารที่เขามากินก็คือมากินงูทุกชนิดนะครับ นิสัยของเขาอาจจะเป็นนิสัยที่ดุร้ายมักชูคอสูงในเวลาที่ตื่นหรือว่าเห็นอิหยังบางสิ่งบางอย่างครับ ครับนี่สำหรับงูตัวนี้ก็คืองูจงอางดำนะครับยาวประมาณ 3 เมตร นิสัยมีนิสัยที่ดุร้ายหรือดุดันสู้ตายนะครับ อาหารของเขาที่มักกินก็คือ กินเป็นงูชนิดเล็กทุกชนิดเลยแหละครับ ครับนี่สำหรับงูเหลือมนะครับ มีลักษณะลำตัวของเขายาวประมาณอยู่ที่700ถึง1,000เซนติเมตรนะครับ ลักษณะลำตัวของเขาก็บ่แตกต่างจากงูเหลือมเลยครับ มีความยาวแค่แตกต่างกันนิดนึง งูเหลือมนี่สิมีความยาวอยู่ประมาณ700ถึง1,000เซนติเมตร เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและออกหากินยามกลางคืนคือกันกับงูหลามเลยครับ สำหรับงูที่ผมแนะนำมาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหมู่บ้านงูจงอางนะครับ ที่อนุรักษ์หรือเลี้ยงไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาดึงดูดหรือมาซื้อสินค้าสมุนไพรของหมู่บ้านงูจงอางนะครับ
การประกอบอาชีพเสริม การขายยาสมุนไพรมันเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาจั่งใดแหน่คะคุณตา
สำหรับเรื่องสมุนไพรของหมู่บ้านงูจงอางนะครับ ที่ว่าเกี่ยวกับศาสตร์พระราชานี่ก็จริงนะครับเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติคือว่ายุบจากป่าจากดงมาบ่ได้ผิดบ่ได้ผลิตออกเป็นอย่างอื่นนะครับก็มาฝนกินแก้ ของสำแดงพิษแม่ลูกอ่อนนี่ถือว่ามันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านโดยเฉพาะเลยเป็นวิถีชีวิตของหมู่บ้านโคกสง่าที่เล่นกับงูอาศัยว่านพญางูแล้วก็ยาสมุนไพรนี่ เพื่อไปเร่ขายสมุนไพรตามหมู่บ้านต่างๆแล้วก็มีผลดีซ้ำนะครับ พวกต่างประเทศพวกใดก็แล้วแต่เขาเจ้าหลั่งไหลเข้ามาซื้อในหมู่บ้านโคกสง่านี่พอสมควรนะครับถือว่า หมู่บ้านงูจงอางนี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานหลายๆนะครับบ่ว่าสิเป็น ของพัฒนาชุมชนนะครับที่นำเงินมาสนับสนุนให้หมู่บ้านงูจงอางนี่ได้มีรายได้เสริมขึ้นมานะครับเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อ บรรพบุรุษลูกหลานเราจะสิสืบทอดต่อไปนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็เข้ามาถึงป่าชุมชนที่ชาวบ้านเข้ามาเก็บสมุนไพรและวันนี้ดิฉันและเพื่อนๆจะพามารู้จักสมุนไพรในป่านี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พ้อบ่น้อมื้อนี้
นั่นเด้พอละต้นหนึง
ไป
มาค่ะย่างเข้าไปเบิ่ง นี
ไป่น่ะ
นี่ อันนี้เป็นใบมัน นี่เด้
เป็นต้นหยังน่ะ
อันนี้เป็นหนอนตายราก ช่วงนี้มันจะใบแห้งแต่ว่าช่วงหน้าฝนมันสิเป็น ใบเขียวสด อันนี้เป็นต้นอ่อนมันจ้ะนี่มันเกิดใหม่ ใบ นี่จ้ะ
นี่เหรอ
นี่เป็นต้นอ่อนมัน เขาเอิ้นว่าหนอนตายราก
ใช้เฮ็ดหยัง
ใช้เฮ็ดหยังน่ะสรรพคุณ
สรรพคุณเอาไปฆ่าพยาธิจ้ะ เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็กินได้ เอาไปใส่ เอารากมันไปใส่ไหปลาแดกก็ได้จ้ะ ฆ่าหนอน
อ๋อค่ะ ยามสิเก็บเราเก็บเอาส่วนใดแหน่
ยามสิเก็บก็เอาบักจกขุดออกเป็นวงกว้างๆจ้ะ เพราะว่ามันสิมีราก แล้วก็เอารากมันน่ะอยู่ใต้ดินน่ะจ้ะไปเฮ็ด
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราต้องใช้บักจกขุดจ้ะ เอาเสียมขุดบ่ได้ มันลึก
มันมีสมุนไพรอิหยังแหน่ในป่าบ้านเราน่ะ
โอ้ มีหลายจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่จ้าบักตองแลง
ไสน่ะ
นี่ หมากมันก็กินได้เด้อค่ะ ชิมเบิ่ง
สรรพคุณอิหยังน่ะ
อันนี้แก้เจ็บท้องจ้า
เก็บเอาจั่งใด
เก็บเอา อันนี้ขุดเอารากมัน แต่ว่าหมากมันก็กินได้ รากมันสิเป็นสีดำ เอาไปต้มกินจ้ะ แก้เจ็บท้อง
อืม
อันนี้ก็กินได้ ชิมเบิ่ง
หวาน
แซ่บบ่
แซ่บ
กินบ่เอา
อืม <coughs> ปะเราไปหาต้นต่อไปกัน
ปะ
ปะ
นี่เด้อีกต้นหนึ่ง
ต้นอิหยังนั่นน่ะ
ต้นพงที
ใช้รักษาอิหยัง
รักษาการแก้กลิ่นผิด
เราเอาส่วนใดไป
เอาส่วนรากของลำต้นไปเฮ็ดครับ
ไปเฮ็ดจั่งใด
เอาไปฝนไปต้มกินกับน้ำก็ได้ครับ
อ๋อ พ่อคะนี่คือขั้นตอนเฮ็ดอิหยังคะ
อันนี้เป็นปลาไหลเผือกแล้วลูกนี่เป็นยาสมุนไพรปลาไหลเผือกที่มันดังๆนั่นล่ะ มันจะเป็นยาหลายชนิดนี่ รักษาโรคได้หลายอย่าง รักษาโรคได้หลายอย่าง แต่ยาไอ้หมอแสงที่ดังๆเพิ่นก็ใช้ยาตัวนี้ล่ะรักษาคน จำพวกเป็นโรคมะเร็งแหน่ แต่ว่าปลาไหลเผือกที่จริงๆเนี่ยมันสิแก้ปวดหลังปวดเอว หรือว่าพวก บางคนก็ไปเบาหวานนะครับเพราะว่ามันขม นี่ล่ะสรรพคุณมันหลายอย่างอยู่
เฮ็ดอันนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเฮ็ดอิหยังต่อคะ
พ่อก็ฝานไว้ฝานบางๆที่ก็เอาขึ้นไปตากแดด ตากแดดให้แห้งแล้วบรรจุใส่ถุง เป็นแพ็คเป็นแพ็ค ก็ไปขายเป็นห่อ ห่อละ50 บาทห่อละ100ไปซั่นล่ะ มันเข้ายาหลายอย่างคือจำพวกยาต้มแก้ปวดหลังปวดเอว พวกเบาหวานความดันนี่ล่ะ แล้วก็ที่แน่ๆเลยนี่มัน ยาตัวนี้มันสิ เป็นยาที่เสริมสมรรถภาพ ปลาไหลเผือกนี่
แม่คะแม่กำลังเฮ็ดหยังอยู่คะ
โอ้แม่แพ็กยาอยู่จ้า แพ็กสมุนไพรค่ะ แพ็กตัวที่ฝานนี่แหละ อันนี้คือปลาไหลเผือก
อันนี้เลยค่ะปลาไหลเผือก
แม่นนี่ค่ะ ตัวที่ฝานเมื่อกี้เนี่ย ตัวที่ไปเบิ่งที่ฝานนี่แหละ
แล้ว
ที่เขายา
อันนี้เลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นยาร่วมค่ะ มีสมิงดำ สมิงแดง ม้ากระทืบโลง ปางแดง เสือโคร่ง กำลังเสือโคร่ง กำลังช้างสาร จ้ะ กำแพงเจ็ดชั้น นี่คือกำแพงเจ็ดชั้น
ถามไปใช่ไหม
กำแพงเจ็ดชั้น ตรงนี้มันสิซอยระบาย ซอยระบาย ตัวนี้มันสิเป็น ม้ากระทืบโลง ตัวนี้ ซอยชูกำลัง ตัวนี้จะเป็นยาร่วม แก้ปวด จะมีพวกสมิงดำ สมิงแดง
เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ว่าชาวบ้านเขาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาคนวัตถุสังคม และสิ่งแวดล้อมกันอย่างไรค่ะ การนำสมุนไพรออกไปขายในครั้งแรกนั้น ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่นัก ต่อมาหมอหรือปราชญ์ชาวบ้าน จึงได้ร่วมกันศึกษาหาวิธีการให้ชาวบ้านออกมาซื้อยาสมุนไพรมากขึ้นค่ะ ชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทย บ้านโคกสง่า เป็นส่วนที่ทำให้ผู้คนให้ความสนใจเดินทางมาชมการแสดงงูถึงหมู่บ้านโคกสง่า โดยในปัจจุบันนี้ชาวบ้านหมู่บ้านงูจงอางไม่ได้ออกไปเร่ขายยาสมุนไพรอย่างเดิม แต่ได้เปิดชุมชนสู่ตลาดการค้าขายยาสมุนไพร และเป็นสถานที่จัดการแสดงงูจงอางที่มีชื่อเสียงในประเทศและต่างประเทศ โดยเกือบทุกครัวเรือน จะมีการเลี้ยงงูจงอางไว้ใต้ถุนของบ้าน และฝึกให้ลูกหลานได้รู้จักวิธีการเลี้ยงงูจงอาง ตั้งแต่การจับงู การให้อาหารงู และฝึกสอนศิลปะการแสดงงู จากผู้ใหญ่ถ่ายทอดสู่ลูกหลาน ภูมิปัญญาศิลปะการแสดงงูจึงได้รับการอนุรักษ์ สืบสานไว้คงอยู่คู่ชุมชนท้องถิ่นอย่างมั่นคงค่ะ
อาจารย์เรใส่ของเราต้านซ้ายขวาหลากหลายเป็นพิเศษซ้ายขวายับขวา
จากวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ผูกพันอยู่กับธรรมชาติ จะเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างภูมิปัญญาการแสดงงู และอาชีพการขายยาสมุนไพร ซึ่งได้มาจากการเข้าไปเก็บยาสมุนไพรในผืนป่า ป่าจึงเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้าน และเป็นบ่อเกิดภูมิปัญญาที่สำคัญ ชาวบ้านจึงเป็นผู้ที่เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา วิถีชีวิตสังคม และสิ่งแวดล้อม ตามศาสตร์ของพระราชาอย่างแท้จริงค่ะ